สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาววันอาทิตย์ <laughs> วันอาทิตย์นะคะ เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64Tarot Channel แห่งการดูดวงผ่านไพ่ยิปซีนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูดวงทั่วไปนะคะ ของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะคะ เวลาผ่านไปไวมากนะ ขอใช้ช่วงเวลานี้ในการ ให้กำลังใจทุกคนนะคะ ชาววันอาทิตย์ทุกคนนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ ส่วนไหนของโลกนี้ก็ตามนะคะ ชาวไทยหรือคนไทยต่างถิ่นต่างแดนก็ตาม ขอ หมอโบขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้ทุกคนก้าวผ่านช่วงวิกฤตการณ์โควิดนี้ไปให้ได้นะคะ คุณต้องเข้มแข็งนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ รับผิดชอบตัวเองเยอะๆ ไม่ว่าผลกระทบเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับเราโดยตรงหรือทางอ้อมก็ตามนะคะ เราก็ขอเอาใจช่วยนะคะ ให้ทุกอย่างมัน สถานการณ์ทุกอย่างมันคลี่คลายไปได้ด้วยดีนะคะ โอเค ขอบคุณสำหรับการกด Subscribe ไลค์แชร์นะคะ ตอนนี้ยอดเราก็ 300,000 แล้วนะคะ หมอโบได้ทำแบบเสื้อนะคะ เสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดของ The Sun The World The Lover นะคะ ทำแจกแต่ไม่สามารถแจกได้ทั้ง 300,000 คน คือเราต้องเข้าไปเล่นเกมนะคะ ที่เพจนะคะ จะไลฟ์สดนะคะ ดูดวงหรือว่าเล่นเกมนะคะ ก็จะกำหนดวันที่อีกครั้งหนึ่งก็เข้าไปติดตามกันได้นะคะ เป็นการตอบแทนนะคะ การแจกเสื้อยืดนะคะ Bowe64Tarot นะคะ ก็ อะไรล่ะ ก็เข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะคะมาดูว่า ดวงของคุณนะคะ ชาววันอาทิตย์ในเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นเช่นไรนะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เป็น general reading นะ ว้าว The Sun มาเลยค่ะ ยินดีด้วย 2 เหรียญ มากับดวง มากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอปรับนะ Nine of Cups King of Pentacles โอ้โห The Star King of Swords นะ Nine of Pentacles 9 เหรียญ เดือนกุมภาเนี่ยรู้สึกว่าพัวพันกับเงินเงินทองทองนะคะ <laughs> ชาววันอาทิตย์นะ เอาแหละเห็นไพ่บางอย่าง การรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ ข่าวดี ได้รับความชัดเจนนะคะ หรือว่าสิ่งที่รอมามันเปิดเผยอะไรอย่างเงี้ย ได้คำตอบอย่างนี้ด้วยนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งใบก่อน งดงามมาก Energy the Sun นะคะ ใครป่วยอยู่ก็จะหายแหละนะคะ ในเดือนนี้นะ มากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดีมาก ว้าว คุณได้ไพ่ของ น่าจะเป็นพระแม่รัศมีนะคะ เทพีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยอะเนาะ เป็นวันแรกที่ได้ไพ่ของ พระแม่นะคะ เทพผู้หญิง Fertility ความอุดมสมบูรณ์นั่นเอง พระนางรัศมีหรือพระแม่โพสพนะคะ ดีมาก ดีมากอ่ะ ดีจนถึงไม่รู้จะว่าดียังไง <laughs> มีเดอะซันเข้ามาด้วยนะคะ ไพ่สวยงามมากนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็สวยงามเช่นกันนะคะ เดี๋ยวขออีก3ใบนะ ชาววันอาทิตย์นะคะ กำลังมีข่าวดีเข้ามานี่ หรือได้รับข่าวอะไรบางอย่างมาแล้วเกี่ยวกับการเงินนะคะ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้อาจจะเป็นสายทำบุญหน่อยนะคะ อาจจะทำบุญเยอะๆ หรือว่าปิดทองหลังพระ หรือว่าเราไปสู่ในช่วงที่แบบ ใช้ธรรมะ เยียวยาจิตใจ หรือเป็นช่วงที่เข้าใกล้ในเรื่องของ ความสุขทางใจอะ 9 คทา ว้าว The Emperor ค่ะ สุดยอด อันนี้ ว้าว The Lover เลิศ ดูสิไพ่ประจำตัวเป็น The Sun นะคะ ถือว่าชนะเลิศนะในเดือนนี้นะคะ ชาวทีมวันอาทิตย์นะ โอเค คนที่เกิดวันอาทิตย์นะ เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์นะคะ ซื่อสัตย์แล้วก็ มีความแบบจริงใจต่อมิตรนะคะ ไม่คิดร้ายหรือว่าผูกโกรธคิดอาฆาตใครนะคะ แม้มีเรื่องบาดหมางใจก็จะลืมง่าย บางทีเจ็บแล้วไม่จำนะคะ หรือใครทำให้ขุ่นเคืองหมองใจ เขาพูดดีกับเรานะคะ เราก็ให้อภัยเขา เป็นคนที่ ไม่รู้ว่าเป็นคนหูเบาหรือเป็นคนที่เชื่อคนง่าย แต่เราเป็นคนที่แบบ ส่วนใหญ่จะไปโทษตัวเองภายหลังอะนะคะ ว่าไม่น่าเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จริงหรือเปล่าคะ แต่ก็ยังคงความให้อภัยไม่หลับไม่จำนะคะ ใครที่ทำดีกับ ใครมาทำดีด้วยนะคะ มักที่จะหลงลืมในสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับเราอะไรอย่างเงี้ย คือคุณจะซาบซึ้ง ในสิ่งที่คนอื่นทำดีกับคุณได้ง่าย ตัวเราเองเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณนะคะ แล้วก็ เหมือนทำคุณใครไม่ขึ้นนะคะ ชาววันอาทิตย์นะ แต่ไม่หมอโบว่าสิ่งนี้มันไม่จำเป็นที่จะแบบเกิดขึ้นกับทุกคนนะ เพราะว่า มันแล้วแต่นะคะ ไม่สามารถที่จะไปจัดได้ว่า เอ๊ะ คุณทำดีไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ไม่เกี่ยวนะคะ ก็ ลบตรงนั้นไปนะ แล้วก็คุณจะมองโลกในแง่ดีซะมากกว่า มีอารมณ์ขัน แล้วก็เป็น เป็นคนที่แบบเหมือนโกรธง่ายแต่หายเร็วนะคะโกรธง่ายหายเร็วนะคะมีความมานะพยายามนะคะแต่ชอบทำอะไรแต่แบบเอาแต่ใจตัวเองนะคะ เอาแต่ใจตัวเองบางครั้งก็ เหมือนเป็นคนที่แบบ บางครั้งเขาเรียกชอบอะไรที่มันง่ายๆอ่ะไม่ชอบอะไรที่มันยากๆนะคะ นี่คือชาววันอาทิตย์นะ ส่วนแบบอย่างอื่นนะคะก็ ถ้าเป็นการเงินนะคะชาววันอาทิตย์เนี่ยเงิน ขาดมือแต่ก็เก็บเงินไม่ค่อยได้เป็นคนที่แบบ จับจ่ายหาซื้อหรือช่วยเหลือคนอื่นนะคะมักมีเรื่องที่จ่ายไปตลอดเวลา แบบ ก็มีคนมาเบียดเบียนบ้างอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เราจะเงินขาดมือเพราะคนอื่นนะคะชาววันอาทิตย์เป็นหรือเปล่าคะ แต่เรามีเพื่อนเยอะนะคะ เนาะเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ แต่เพื่อนที่สนิทสนมรู้ใจกันเนี่ยมันจะมีเพียงไม่กี่คนหรอกที่คบกันนานๆอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็ลองดูเนาะว่าใช่ไม่ใช่คอมเมนต์ด้วยนะคะ แต่เราก็เป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายมีมนุษยสัมพันธ์ดีอะไม่ชอบขัดคอใครอะค่ะ ก็ถือว่าน่ารักนะหมอโบบอกเป็นคนที่แบบมี เรียกว่า มีมนุษยสัมพันธ์ดีอะนะคะ โอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะไพ่งดงามมากก่อนหน้านี้เพิ่งได้ข่าวดีอะไรมาหรือเพิ่งมี คนเข้ามาในชีวิตหรือข่าวดีอะไรก็ไม่รู้อะในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะหรือแบบมีข่าวดีการงานก็ได้หรือความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ การเงินกำลังปังอะนะชาววันอาทิตย์นะในเดือนนี้จะมี ให้ระวังในเรื่องของการหมุนเงินหรือใช้จ่ายฟุ่มเฟือยด้วยนะแต่การเงินคุณหมอโบว่าหมุนก็หมุนแป๊บเดียวแต่คุณไม่ได้เดือดร้อนนะคะ ไพ่เดอะซันเนี่ยโชคลาภมาเลยอะนะคะ เอาล่ะ เจ้าชะตาเนี่ย จะพบกับความสำเร็จในเดือนกุมภาพันธ์ หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์แบบให้กำเนิดบุตรบริวารเพิ่มสมาชิกในครอบครัวก็ได้นะคะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยความหวังถ้ากำลังเจ็บป่วยอยู่ก็จะหายมีปาฏิหาริย์นะคะโครงการใดๆก็จะสำเร็จลุล่วงนะคะ ถ้าไม่ติดโควิด <laughs> ถ้าสำเร็จลุล่วงคือสามารถไปได้นะคะสามารถที่จะทำให้แบบรอดตายได้อย่างเงี้ยถึงแม้สถานการณ์นั้นจะวิกฤตก็ตามนะคะแต่จะสำเร็จลุล่วงได้นะคะการเดินทางเนี่ยก็จะสำเร็จถ้าได้เดินทางเนาะความรักก็จะได้พบกับมิตรที่ดีงามแต่งงานหรือ คุณขอแค่คุณมีความหวังเหมือน The Star เข้าไว้นะคะคุณจะสมหวังเหมือนไพ่ The Sun เลยไพ่มาบอกว่าคุณจะต้องมีทั้งความหวังมีทั้งความมานะแล้วก็ มีพลังศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์จำไว้นะคะความศรัทธาจะนำมาซึ่งปาฏิหาริย์อะไรก็ตาม นะคะ หมอโบมองว่าบางท่านอาจจะได้ปรับตัวกับบางอย่างนะคะมีการได้ปรับตัวกับบางอย่าง การงานเนี่ยดีมากๆนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะจะสำเร็จนะในเดือนกุมภาพันธ์ส่วนการเงินก็จะแบบโฟลว์นะคะ9เหรียญมาบอกคือการเงินโฟลว์แล้วก็แบบบางท่านอาจจะมีแค่ภาระนะคะที่ทำให้คุณต้องได้หมุนเงินหรือปรับตัวบางช่วงเท่านั้นเองนะแต่การเงินดีนะคะ ให้ระวังการมีปากเสียงอีโก้อารมณ์นะคะมุทะลุอะไรเงี้ยก็ควรที่จะระวังนะแต่การงานก็อาจจะต้องแบบ take action นิดนึงอะนะtake action นิดนึงแต่มันเป็นอะไรที่เราก็แบบสามารถที่จะไปได้ใครที่ทำงานที่แบบเกี่ยวกับ creative idea หรือนำผลงานของคุณออกสู่สาธารณะเนี่ยจะดีมากจะปังมากจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงได้คุณรอคอยอะไรอยู่คุณจะได้ข่าวนั้นนะคะในเดือนนี้ Judgment มากับ The Sun นี่คือได้ข่าวซึ่งมันเป็นข่าว positive outlook หรือเป็นข่าวดีอะ good news อะนะคะในเดือน กุมภาพันธ์คือการงานสูงสุดเลยคือ ได้ The Emperor บางคนอ่ะที่บอกนะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนหรือตัวเราเองเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือไปอยู่อีกตำแหน่งหนึ่งที่มันดีขึ้นแล้วเราต้องปรับตัวนะคะรักษาศักยภาพของตัวเองโชว์ความสามารถให้คนอื่นรู้ว่าฉันทำได้ฉัน deserve นะคะกับตำแหน่งนี้อะไรไปอย่างเงี้ยนะคะแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณดีมากๆนะคะระลึกถึงท่านหรือทำบุญก็กรวดน้ำให้ท่านด้วยนะคะบางคนอยากจะสวดมนต์ก็สวดบารมี30ทัศได้นะคะสำหรับชาววันอาทิตย์ในเดือนกุมภาพันธ์เนาะแล้วก็ มาดูว่า ความรักเนี่ยบางคนอาจจะมีแฟนเก่าย้อนกลับมาหรือยัง on on off off อยู่นะคะกับชาวธาตุลมนะคะมีธาตุลมธาตุน้ำอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ มีการได้รับข่าวอะไรบางอย่างจากแฟนเก่าหรือแฟนเก่ามีเกณฑ์แบบติดต่อมาหรือย้อนกลับมาก็ได้นะคะถ้าคนโสดนะคะคุณจะได้พบกับใครสักคนหนึ่งแบบสายทำบุญเจอกันหรือว่าคุณจะได้พบกับใครที่แบบ เป็นคนที่โรแมนติกหน่อยอะเข้ามาหรือเป็นคนที่แบบ ต่างชาติก็ได้นะหรือว่า ต่างวัยก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่คุณพ่อพี่ชายหรือ เจ้านายแนะนำให้รู้จักก็ได้นะคะในเดือนนี้แล้วก็มาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรนะ พระแม่ พระนาง พระแม่รัศมีหรือพระแม่โพธิ์ศพนะคะ พระนางทันลักษมีหรือพระแม่รัศมีนั่นแหละนะคะ คือความอบอ้อมหรือการได้รับความช่วยเหลือเจือจุนนะคะ คือไพ่บอกว่าคุณควรจะไปทำบุญนะคะ <laughs> ในเดือนนี้เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้แล้วเรียนรู้ที่จะเป็นผู้รับเช่นกันคือชีวิตเราดีอ่ะบางคนอาจจะแบบผ่านการทำบุญมาเยอะแยะมากมายนะคะสายทำบุญให้เสียงอะไร คือควรจะทำบุญหรือนั่งสมาธิสวดมนต์ระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณด้วยนะคะที่ปกปักรักษาคุณ การงานนะคะการงานในเดือนนี้คือสุดยอดนะคะจะประสบความสำเร็จอยู่ในเกณฑ์ดีมีความราบรื่นนะคะ เนาะ เดือนนี้อาจจะไปเกี่ยวข้องกับผู้หญิงก็ได้นะคะหรือ คนที่มีลักษณะเป็นแบบ เอื้ออาทรหน่อยอะเข้ามาในชีวิตเราอะนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะคะ จะได้พบกับคนถูกใจนะถ้าพูดถึงความรักนะคะ เอาล่ะ น้องๆนักศึกษานะคะการเรียนเนี่ยจะประสบความสำเร็จมากเลยแหละเป็น The Sun นะคะบางคนถึงขั้นแบบไปเทคคอร์สระยะสั้นระยะยาวคอร์สระยะสั้นคือจบการศึกษาได้ดีนะคะคือมีสมาธิเรียนแล้วแบบว่า เรียนได้ลึกซึ้งมากนะคะแบบดีอะค่ะการเรียนดีแล้วก็การเงินจะมีฐานะที่แบบโอ้ <laughs> มีโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะการเงินดีนะคะคือคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองแบบเงินทองไหลมาเทมาจากช่องทางไหนก็ไม่รู้อะมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะถ้าได้ไพ่พระแม่รัศมีเนี่ยนะคะมั่งคั่งร่ำรวยมีความอุดมสมบูรณ์นะคะควรระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอยด้วยนะแต่ว่าเป็นเดือนที่แบบว้าวฉันแบบสะดวกสบายเป็นอิสระทางการเงินนะคะหมุนเงินได้แป๊บนึงก็มีเงินเข้ามาหาเงินแบบคล่องนะคะแต่ว่าสะดวกใช้สบายใจก็ได้ นะคะก็ใช้เงินก็เยอะเหมือนกันความฟุ่มเฟือยนะคะ ส่วนความรักนะคะจะมีความอ่อนหวานน่ารื่นรมนะคะแล้วก็มีความแบบหวังดีแก่กันและกันสำหรับคนที่มีคู่นะคะ แล้วก็จะมีแบบ เขาเรียกอะไรกิจกรรมนะคะที่เกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวหรือว่า คุณทำอะไรร่วมกันก็ได้แต่มันมีความรู้สึกดีๆอยู่ในนั้นนะคะแล้วก็ควร ค่อยเป็นค่อยไปนะสำหรับใครที่เพิ่งคบกันค่อยเป็นค่อยไปอย่าเพิ่งรีบดีกว่าเนาะ ส่วนใครที่คบกันนานแล้วมีเกณฑ์จะได้แต่งงานเนี่ย The Sun ก็มาบอกด้วยมีเกณฑ์จะได้แต่งงานการรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุดนะคะเป็นช่วงเวลาของ อะไรที่ดีมากถ้าจะวางแผนในเรื่องของการแต่งงานการมีบุตรเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะคะ ถ้าเป็นสุขภาพจะแข็งแรงมากๆนะคะในเดือนนี้นะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์สุขภาพแข็งแรงนะคะ ถ้าเดินทางก็อาจจะได้ไปสถานที่ที่แบบเป็นแหล่งธรรมชาติอะไรไปซะอย่างเงี้ยนะคะ ขอเปิดไพ่ออราคอแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์หมอโบว่าหนึ่งแหละ คนเก่าย้อนกลับมา แต่เดือนนี้คุณมีเสน่ห์มากจะมีคนเข้ามานะคะ เมถุนตุลกุมนะคะเน้นเมถุนเลยนะคะแล้วก็ชาวธาตุดินนะ จะมีคนเข้ามาเป็น The Lover นะคะ Twin Flame ก็ได้หรือว่า Soulmate ก็ได้นะคะ สามารถที่จะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักคุณจะสามารถที่จะมี commitment นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีได้นะคะบางคนก็ไปทำบุญกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย คือความสัมพันธ์มั่นคงขึ้นนั่นเองนะชาววันอาทิตย์ พัฒนาดีขึ้นแล้วก็มั่นคงขึ้นนั่นเอง คราวจักระนะคะ จักระที่7อ้าวลีดนะการพัฒนาศักยภาพในเรื่องของการเรียนจะปังมากๆกับการงานนะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีข่าวจักระเกิดขึ้นด้วยนะคะในเดือนนี้อาจจะบางคนกำลังอาจจะเปิดแบบ Third Eye อยู่ตาที่3หรือเปิดจักระที่7นะจักระมงกุฎก็ได้นะคะเดี๋ยวจะมาอ่านให้ฟัง คือ ในเดือนนี้นะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์บางคนอาจจะไปทำบุญหรือบางคนสวดมนต์นั่งสมาธิหรือพยายามที่จะเข้าลึกนะคะศึกษาศาสตร์ธรรมะหรือว่าศาสตร์โยคะหรือว่าจักระก็ได้นะคะคุณกำลังเข้าไปสู่แบบลึกซึ้งในเรื่องของศาสนาก็มีอ่ะบางคนนะคะแล้วก็ การได้เป็นผู้นำก็โดดเด่นเช่นกันนะคะความพยายามที่จะทุ่มเทกับสิ่งที่คุณทำอ่ะในเดือนนี้นะไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าวิศวกรโฟร์แมนหรือว่าการศึกษาการเล่าเรียนต่างๆสิ่งที่คุณทำทุ่มเทมันจะ ออกดอกออกผลเป็น The Sun นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานเหมือนกันนะคะอยู่ในระดับแนวหน้าคือได้รับหน้าที่ความรับผิดชอบแล้วคุณ take action นั้นรักษาศักยภาพของตัวเองนะคะ มาดูว่าจักระที่7ของคุณนะคะคือเขาอยากจะบอกอะไรบางคนนะคะอาจจะมีอะไรแบบเฮ้ยมันกำลังจะเปิดแล้วหรือเปล่าจักระที่7ฉันกำลังทำการเปิดคุณจะเปิดได้นะคะถ้าใครที่จะแบบเปิดจักระที่7คุณจะสามารถเปิดได้ในเดือนกุมภาพันธ์นะ หรือเปิดตาที่3ก็ได้นะคะ เป็นจักระสูงสุดในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะถ้าจักระที่7เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวลืมบอกว่าวันที่ดีก่อนนะ วันที่ดีที่สุดของชาววันอาทิตย์นะ คือวันอาทิตย์เลยนะคะ ของเดือนกุมภาพันธ์นะคะก็จะเป็น1วันอาทิตย์ นะคะ วันอาทิตย์วันจันทร์ เดี๋ยวนะ วันอาทิตย์กับวันจันทร์จะปังมากๆนะคะ อาทิตย์กับจันทร์นะคะ รุ่งเรือง อาทิตย์แล้วก็จันทร์ แล้วก็ ศุกร์ด้วยนะคะศุกร์ด้วยอาทิตย์จันทร์ศุกร์นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์วันที่ปังที่สุดสำหรับคุณนะทีนี้เรามาดูว่าจักระที่7เนี่ยคือมันเป็นยังไงเหรอคะคุณสามารถเสิร์ชได้ที่ Google หรือว่า YouTube ก็ได้นะคะความรู้เพิ่มเติมเสริมถ้าอยากจะรู้นะคะ จักระที่7เนี่ยนะคะคือจะเป็น อยู่เหนือสุดนะคะตรงกลางกระหม่อมนะคะจะเกี่ยวข้องกับความรู้สึกการรู้แจ้งการรับรู้นะคะว่าเราทุกคนน่ะล้วนเป็นส่วนเล็กๆนะคะทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลน่ะทำให้เรารู้ตัวตนเราได้นะคะ แล้วก็เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะนี่คือจักระที่7หรือคราวจักระนั่นเองนะคะ มงกุฎจักระนั่นแหละ สัญญาณเตือนถ้าจักระนี้ มีปัญหาโทษทีลิ้นเริ่มไปแล้วนะ บางคนถ้าจักระของคุณมีปัญหาอาจจะเป็นจักระนี้หรือบางคนกำลังจะเปิดจักระนี้คุณจะเปิดได้ภายในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เอาแหละ คุณจะเปิดคุณก็ต้องเช็คดูนะคะศีรษะนะคะจะปวดศีรษะบ่อยถ้ามันมีปัญหาหรือว่าถูกบล็อกอยู่จะไม่มีสมาธิทำงานหรือเป็นคนที่แบบ นั่งเลื่อนลอยฝันกลางวันเลื่อยเปื่อยเย็น เฉื่อยชาขี้เกียจไร้จุดหมายมองหา อะไรก็เห็นแต่ปัญหาไปหมดนะคะ คือ รู้สึกว่าชีวิตนี้มันไม่มีความหมายมันไม่มีข้อดีเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะไม่มีลางสังหรณ์หรือไม่สามารถรับรู้ถึงคำแนะนำจากอำนาจของสิ่งที่สูงสุดหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างเงี้ยนะคะถ้าคุณอยากจะเข้าใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือขอพรได้คุณอาจจะต้องแบบเริ่มเช็คจักระนี้ได้แล้วนะคะบางคนจะไม่มีความศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือศาสนาเลยถ้าคุณแบบจักระนี้มืดบอดนะคะคุณไม่เชื่ออะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แม้แต่ไม่เชื่อตัวเองไม่นับถือตัวเองด้วยนะคะคุณมักจะคิดว่า ไม่มีจริงหรอกพระเจ้าไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยจักรวาลอะไรไม่มีหรอกคือคิดลบมากๆอ่ะนะคะ คือไม่เคยช่วยเหลืออะไรฉันชีวิตฉันแย่ฉันจนฉันทุกข์มาอะไรอย่างเงี้ย คุณจะรู้สึกอย่างเงี้ยเห็นแก่ตัวเองเสมออ่ะไม่สามารถที่จะมองโลกที่มันกว้าง ออกไปได้คุณ ไม่สามารถที่จะรับ เขาเรียกอะไรนะรับข้อแนะนำหรือรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นได้อะนี่คือถ้ามันมีปัญหาเช็คตัวเองได้นะคะ วิธีแก้ไขคือ1นั่งสมาธิเนี่ยนะมีเกณฑ์นั่งสมาธิหรือว่าทำจิตใจให้มันเย็นลงนะคะหัดเข้าร่วมกิจกรรมที่มันเป็นสรรสร้างแบบประโยชน์ช่วยเหลือคนอื่นนะปิดทองหลังพระหรือทำอะไรที่เป็นการกุศลนะคะ3บันทึกสิ่งดีๆนะคะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะ มันน่าจดจำนะคะสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นระหว่างวันอะไรที่เราทำไปบ้างนะคะเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะชีวิตเราไม่ได้ไร้สาระหรือไร้ค่านะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าตกต่ำเมื่อไหร่ให้หยิบเอาสิ่งดีๆที่เราเขียนไว้ขึ้นมาอ่านนะคะ หรือ เชื่อถึงพลังในตัวเองนะคะคุณสามารถ ที่จะแบบ เข้าไปถึงตรงนี้ได้แล้วเอาความสามารถของตัวเองออกมาได้ฝึกฝนนะคะฝึกฝนที่จะทำอะไรบางอย่างแล้วก็ภูมิใจในตัวเองเสมอๆแม้แต่ความสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่เราแบบไม่เคยทำมาก่อน ออกไปดูหนังคนเดียวหรือไปเดินเล่นคนเดียวหรือว่าไปแบบทำอะไรแบบ เล็กๆน้อยๆที่คุณสามารถภูมิใจได้ฝึกจากเล็กๆน้อยๆไปอะค่ะแล้วเราจะรู้สึกว่าเราแกร่งขึ้นนะคะ หรือว่าฝึกโยคะนั่งสมาธิก็ว่าไปเนาะ ลองดูนะคะถ้ามันเป็นประโยชน์เพราะว่าหลายคนในช่องนี้ก็บอกมันก็เป็นประโยชน์นะหมอโบก็คือเอามาฝากถ้าเปิดเห็นก็จะพูดถ้าไม่ได้เปิด ได้ก็จะไม่พูดนะคะเอาแหละคือ The Sun กับพระแม่รัศมีมาก็ถือว่าสุดยอดแล้วอะนะคะในเดือนกุมภาพันธ์สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่น่าตื่นเต้นแล้วก็ ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาพิมพ์คำว่าขอบคุณ ขอบคุณ The Sun ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณความสำเร็จนะคะ ขอให้ชาววันอาทิตย์ทุกคนนะคะ จงมีแต่ความสุขมากๆ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด Subscribe และแชร์ให้ด้วยนะ